เรารู้โลกรู้
รู้หรือไม่ในปีที่ผ่านมานาฬิกาหรูมือสองอย่างแบรนด์ Rolex PatekPhilippe และ AudemarsPiguet ให้ผลตอบแทนดีกว่าหุ้นหรือ Bitcoin เสียอีก แม้ที่ผ่านมาเศรษฐกิจจะต้องพบมรสุมการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางทั่วโลก แต่นาฬิกาหรูเหล่านี้กลับปรับตัวลงเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้ว ขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ Bitcoin ได้ปรับตัวลงมากถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้นาฬิกาหรูเหล่านี้ราคาพุ่งแรงอย่างน่าตกใจบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ ก่อนที่จะไปฟังความรู้ดีๆกับพวกเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กกิติทัศน์ครับ วันนี้มาพบกับรายการเรารู้โลกรู้ อี พี ที่ สิบเก้า จากที่เกริ่นไปตอนแรก เหตุที่นาฬิกาแบรนด์เนม ราคาพุ่งสูงอย่างรวดเร็วมาจาก สี่ ปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งครับ การอัดฉีดเงินที่สูงของธนาคารกลางทั่วโลก เข้าสู่เศรษฐกิจหลังเกิดวิกฤตโควิด และตามมาด้วยการปิดเมือง ผู้คนไม่สามารถออกไปทำงานได้ ธนาคารกลางทั่วโลกจึงตัดสินใจพิมพ์ธนบัตรเพิ่ม และอัดฉีดเงินเหล่านี้เข้าสู่ระบบ แต่เงินอัดฉีดเข้าสู่ระบบมากเกินไปทำให้ผู้คนนำเงินส่วนเกินเหล่านั้นเข้ามาเก็งกำไร ในสินทรัพย์การลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Bitcoin หรือแม้แต่นาฬิกาหรูด้วย ปัจจัยที่สอง ต้นทุนนาฬิกาที่สูงขึ้นตามเงินเฟ้อ ในช่วงโควิดระบาดหนักทำให้การขนส่งเป็นไปอย่างยากลำบาก ต้นทุนการขนส่งจึงสูงขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น สงครามรัสเซียยูเครนก็ดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั่วโลกให้สูงตามไปด้วย ถือเป็นการเติมเชื้อไฟเงินเฟ้อให้รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ขณะเดียวกันเงินเฟ้อขาขึ้นได้สะท้อนสู่ต้นทุนนาฬิกาหรูด้วย ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางวัตถุดิบนาฬิกาหรูอย่างเพชร แพลตินัม ไทเทเนียม ทองคำ หรือแม้แต่ค่าแรงด้วยเช่นกัน ปัจจัยที่สาม ความขาดแคลนนาฬิกาหรู ช่วงปิดเมืองรับมือโควิด โรงงานผลิตนาฬิกาหรูหลายแห่งต้องปิดบริการชั่วคราว อีกทั้งการขนส่งก็ลำบากจากความเข้มงวดเพื่อควบคุมการระบาด ส่งผลให้อุปทานนาฬิกาหรูขาดแคลน ยิ่งไปกว่านั้นนาฬิกาหรูเหล่านี้โดยเฉพาะรุ่น Limited Edition ถูกจำกัดส่งให้แต่ละประเทศเพียง ห้าถึงสิบ เรือนเท่านั้น การที่ผู้คนไม่สามารถออกไปช้อปปิ้งในต่างแดนได้ จึงทำให้นาฬิกาหรูในประเทศขาดแคลนและถีบตัวสูงขึ้น ปัจจัยที่สี่ ชาวจีนกระจายความมั่งคั่งสู่นาฬิกาหรูแทนอสังหาริมทรัพย์ รัฐบาลจีนประกาศว่าอสังหาริมทรัพย์ควรมีไว้เพื่อการอยู่อาศัยไม่ใช่เพื่อการเก็งกำไร ส่งผลให้ราคาสินทรัพย์ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรง จากการจัดระเบียบของรัฐบาล ชาวจีนจึงกระจายความมั่งคั่งส่วนหนึ่งมาอยู่ที่นาฬิกาหรูแทน ซึ่งสะดวกต่อการพกพาและมีมูลค่าสูงด้วย คลิปนี้เป็นเพียงความรู้เท่านั้น เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาความรู้ก่อนทำการลงทุนเสมอครับ ก่อนจากการคลิปนี้จำไว้นะครับว่าถ้าหากเรารู้เราก็ต้องรู้ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ